สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฮ็ดลวนไก่คือเก่าพี่น้อง
ไม่สบายติดไข้กันทั้งร้าน ไม่มียังไม่รู้เลยวันนี้จะเข้าเรียนไหวไหมเนี่ย ได้แต่พี่
ตอนแรกต้องมาสับกระเทียมกันพี่น้อง
กินอยู่จะกินอยู่ถ้าไหวก็จะเข้าถ้าไม่ไหวเดี๋ยวสื่อสารอีกทีนึง
สับกระเทียมก่อนโอเคครับผม
เออเดี๋ยว เออ ไม่รู้วันนี้น่าจะกินข้าวยาวๆวันนี้ลวนไก่กินกัน
โอเคเดี๋ยวไปดูผัดเลยครับ มาพี่น้องในเวลาผัดแล้วนะ เชฟอะไรนะ
เชฟหัวร้าน
เชฟของร้านโอเค
ไม่พ่อครัวหัวร้าน
โอเคของร้านเหรอ เอากระเทียมมังกรได้พี่น้องนะ
รู้แล้ว หนักหน่อย
ใส่กระเทียมไปเลย ให้มันกินน้ำหอม เดี๋ยวปรุงเครื่องก่อน อันนี้น้ำอะไรนะ
ซีอิ๊ว
โอเคใส่ซีอิ๊วก่อนครับผม เอานัวๆใช่ไหม
นัวนัวนัวอ๋อมีส้มตำ
ใส่น้ำปลาด้วยนะ
มีส้มตำอยู่แล้ว
ใส่รสดีด้วยนะ
อืม
ใส่รสดีนะพี่น้อง โอ้โห
ขายอยู่ไหม
เอาละครับได้แล้ว ปรุงเครื่องเรียบร้อย
พริกไทยไหม
มา พริกไทยไว้โรยทีหลัง ขออนุญาตใช้มือเด้อเททีเดียวไม่ไหว ทำแบบบ้านๆ ไอ้ขี้สับยังใช้มือเลย <laughs> น่าอร่อยจัง นี่สิปิดไปก่อนพี่น้องเขาเรียก ปิด